แต่ตั้งแต่พี่แดงใช้ตัวไบโอนี่ลดไปเยอะไหมคะพวกนี้
เราไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลย
ไม่ได้ฉีดเลย
ครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์อยากทราบเหตุผลไหม
ค่ะ อยากทราบมากเลย
อ่าอ่าคุณไนท์ดูดูใบนะ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวให้สัมผัสใบข้าวอ้าวลองลองจับนี่เอาที่พี่แดงเนี่ย จับแล้วจับแล้วเลื่อนลง
มันก็ มันเลื่อนไม่ได้ค่ะ มันเหมือนมีอะไร
คมไหม
คม
คมมากแล้วขน
เออเหมือนมีอะไรฝืด
อ่าขนจะขึ้นเยอะตัวเนี้ยทำให้ให้แมลงเนี่ยมันไม่ไม่อยากมาวางไข่
ๆอ๋อ
นี่คือการป้องกันตัวเองโดยธรรมชาติของพืชตระกูลข้าวอ้อยข้าวโพดต่างๆนะ
ที่มันมีใบแบบนี้
ใช่มีขนขึ้นแล้วแข็ง
อืม
ถ้าเราจับนี่เราเอามือลองลูดลงเนี่ยรับรองว่าเลือดไหลแน่นอน
ไม่ลงเลยค่ะพี่เนี่ยมันมันยึดมือไว้เลย
อ่า
ดังนั้นตัวจุลินทรีย์ตัวไบโอของเราก็จะช่วยให้หนึ่งขนของใบเยอะขึ้นป้องกันการมะเร็งได้แมลงได้ระดับหนึ่ง
ใช่ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมพี่แมลง
อาจจะมีบ้างเล็กน้อย